ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนกันบ้างค่ะ โรงเรียนบ้านมูเซอร์จังหวัดตากนะคะ ได้จัดพิธีเปิดค่ายคุณธรรม ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ สำหรับพิธีเปิดค่ายคุณธรรมของโรงเรียนบ้านมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตาก มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายคทาวุฒิประเสริฐผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูเซอร์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน คุณครูวาสนาแจ่มจำรูนเป็นผู้แทนกล่าวรายงาน หลังจากนั้นเป็นพิธีฝากตัวเป็นศิษย์และพระอาจารย์นำอาราธนาศีลห้าและนำปฏิบัติธรรม ซึ่งระหว่างการอบรมพระอาจารย์ได้สอนเรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธ เรื่องการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา ความดีสากลห้าประการ และมีการลงฐานกิจกรรมเรื่องห้าห้องชีวิต นอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมหนึ่งใจเดียวกัน พระคุณพ่อแม่ พระคุณครู และได้ทำกิจกรรมถวายเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ซึ่งนักเรียนที่เข้าค่ายอบรมในครั้งนี้ ต่างก็รู้สึกสนุกสนานและได้รับความรู้ที่จะนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ